วันนี้ Pony มาที่น้ำตกก้อหลวงจังหวัดลำพูน น้ำคือใสมาก เป็นน้ำสีฟ้ามรกตเที่ยวภาคเหนือต้องห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ
มา
น้ำใสมากจนเห็นตัวปลาเลยค่ะทุกคน ปลาตัวเล็กตัวน้อยว่ายน้ำไปมาน่ารักมากอ่ะ Pony มาช่วงนี้คืออากาศกำลังดีเลยค่ะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็มาว่ายน้ำกับปลาค่ะ ที่นี่คือได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆอ่ะ ลงมาในน้ำคือปลาตัวใหญ่ค่ะทุกคน ว่ายน้ำคือรอบๆตัวเราไปหมดเลย พี่ๆที่เขาดูแลที่นี่บอกว่าให้เราให้ขนมน้องปลาได้ค่ะ ดีนะที่พกขนมมาด้วย มาค่ะ มาให้ขนมน้องปลากัน โอ้โห น้องปลาคือมาแย่งกินขนมกันค่ะทุกคน พี่โอมถ่ายลงใต้น้ำคือปลาตัวใหญ่มาก เวลามีใครมาให้ขนมน้อง น้องก็คือว่ายเต็มรอบๆตัวแบบนี้เลยค่ะทุกคน เล่นน้ำกับน้องปลามันดีแบบนี้นี่เองค่ะ น้องปลาคือเป็นกันเองสุดๆ เห็นน้ำใสๆแบบนี้คือเย็นเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน เล่นตอนอากาศร้อนๆคือสดชื่นมากค่ะ นี่เป็นการเล่นน้ำที่น้ำตกครั้งแรกของ Pony Pony รู้สึกประทับใจที่นี่มากเลยค่ะ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด โอ้ยชอบที่นี่อะทุกคน เล่นน้ำเสร็จก็มาดูปลาต่อค่ะทุกคน ดูสิคะ ตรงนี้คือปลาเยอะมาก ให้อาหารไปก็คือน้องปลาก็กินหมดเลยค่ะ Pony คือหลงรักที่นี่เลยค่ะ ชอบมาก